สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินจัดทำโดยช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษคืนนี้นะครับ เมื่อคืนอังกฤษแตก 3 ตัวนะครับ แล้วก็เจาะ 4878 บนล่างตรงๆนะครับ มาฟังการวิเคราะห์อังกฤษวันนี้นะครับ อังกฤษเปิด 12622 นะครับ เปิด 12622 ซึ่งถ้าเลขกลุ่ม ถ้าใครได้เคยผมเคยบอกแล้วว่าเลขกลุ่มปกติถ้ามา 2 ตัว ถ้ามาแค่ 2 ตัวมันจะขาดอยู่ทั้ง 3 ตัวเป็นการจับยากมากนะครับ แต่วันนี้ผมมองดูแล้ว ในเมื่อมันเบิ้ล 22 ผมจะจับตัวของมัน 22 มาบวกกัน แล้วก็ยึดหลักของยึดตัวของ 2 ไว้ 1 ตัวครับ วันนี้อังกฤษเด่น 4-2 ครับ ชอบ 4 ครับ ชอบ 4 มากกว่า 2 เล็กน้อยครับ 04 ครับ 24 64 84 ครับ แล้วก็ชุด 2 ครับ 02 82 ครับ ติดเบิ้ล 44 ครับ หลักร้อยในเมื่อชอบ 4 มากกว่า 2 ก็หลักร้อยก็ต้องใส่ 2 ครับ เนาะลองพิจารณาดูนะ ลองพิจารณาดู อังกฤษปิดประมาณ บ่ายไม่ใช่บ่ายนะขอโทษบ่ายของประเทศเขามั้ง <laughs> อังกฤษปิดประมาณ บ้านเรา ห้าทุ่มสี่สิบ ครับ ปิดประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบ อังกฤษ ถามว่าผมโอ้โหผมก็ว่า เป็นรอบแรกแตก เลยเนาะแล้วก็ลองดูครับลองพิจารณาดูครับผมว่า เป็นแนวก็ลองพิจารณาดูด้วยกันว่าจะตามหรือไม่ตาม ใครบางคนไม่ต้องเชื่อผมฮะถ้าคุณจะเล่น รักเล่นดาวโจนส์นะ คุณไม่ต้องคิดว่าเอาหุ้นรัสเซียแล้วไปทำทุนเลยคุณเก็บทุนไว้ไปเล่นดาวโจนส์อัดดาวโจนส์ดีกว่า บางครั้งเชื่อไหมถ้าลองเล่น3รัฐเราเลือกรัฐใดรัฐหนึ่งมาผิดปุ๊บ ไม่ทันได้ทุนแล้วเสียทุนอีกดาวก็ไม่ได้เล่นดาวเข้ามาอีกทำไงใช่ไหม ถ้ารักจะเล่นดาวโจนส์ครับ3รัฐไม่ต้องเล่น เหมือนกันแล้วมีทุนพอโจรก็ควรจะเล่นแต่ถ้าใครถ้าหวังทำทุนจากสหรัฐเพื่อไปดาวโจนส์ผม ถ้าคุณรัก เล่นดาวโจนส์ไปเลยคุณไม่ต้องเล่น3รัฐ ถ้าคุณมีทุนแบบจำกัดแล้วนะแต่ถ้าคุณมีทุนมากพอเหลือเฟือ แล้วแต่คุณเลย นะครับโอเคนะครับอังกฤษจะประมาณนี้นะอังกฤษจะประมาณนี้ ขอให้8ซ้ำมาทีแล้วกันถ้า8ซ้ำมาทีก็ร้องไห้โฮโฮ ใจจริงอ่ะผมก็ชอบ8เพราะเลขกลุ่มเห็นไหมเลขกลุ่มมันขาด เลขกลุ่มมันขาด0048เห็นไหม048 วันนี้จับ4ขึ้นมาถ้ามา08ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับถ้า08มาต้องกราบขออภัยนะครับโอเคครับบางครั้งเลขอยู่ในมือแต่เราต้องเลือกครับเมื่อเลือกแล้วถ้ามาก็ถือว่าดีถ้าไม่มาก็ต้องกราบขออภัยนะครับ โอเคนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์นิเคอีครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆครับเปลี่ยนแปลงหนาวมากครับหนาวตอนนี้ยังหนาวเลยครับ หนาวจริงบางครั้งนี่ถ้าคิดหุ้นตอนดึก ถามว่าทำไมถึงง่วงนอนเพราะยิ่งอากาศหนาวยิ่งง่วงนอนครับ เมื่อคืนนี้เสียดายถามว่าเสียดายไหมเสียดาย เสียดายดาวโจนส์เพราะว่าเมื่อคืนเปิด10แต้มปิด10แต้มเนาะ เสียดายจริงๆเสียดาย แล้ว ในเมื่อผมวางแล้วผมก็ไม่อยากเอ๊ะจะไปวางดาวไปวางชุด10แต้มอีกมันก็ไกลอยู่ใช่ไหมเป็นการทำให้ไขว้เขวเมื่อวางแต่ดีครับเด่นยังมาเนาะโอเคนะครับขอขอบคุณมากครับแล้วมาเจอกันดาวโจนส์ครับ